MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับกลับมาต่อกับเกมสร้างโลกนะครับ อันนี้ผมก็ย้อนไปเล่นหลังไมค์มานิดนึงนะครับ คือย้อนไปใช้ไอ้เจ้าเมล็ดวิวัฒนาการดูนะ ก็ได้มาเป็นสัตว์ใหม่ๆเพียบเลยนะครับ ประมาณสามชนิดนะ เป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนิดนึง มันก็คล้ายๆตัวที่เป็นแบบ อ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เออเนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เอ้า เรียบร้อย <laughs> โดนกินเฉยเลย ไม่นะ โดนกินไปแล้ว โอ้โห แล้วก็การดูข้อมูลนะครับ สามารถกดได้ที่ เอ่อ เอส ซี นะ แล้วก็มาที่ Game Info นะครับ นี่ตรงนี้ Library อ่า อันนี้คือที่ผมได้มาใหม่นะครับ คือตัวเนี้ย Anomalocaris นะครับ ก็ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ รู้สึกว่าจะเป็นนักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะ เป็นนักล่านะครับ น่าอยู่บนห่วงโซ่อาหารนะ ชั้นบนสุดเลยครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆปลาตีนเหมือนกันนะ เออ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มันยังมีการกลายพันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดูแล้วกันนะ เมล็ดกลายพันธุ์น่ะ น่าจะมีนะ ลองใช้ที่แมงกะพรุนได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ โหนี่ก็กินจังเลย <laughs> กินยับเลยครับ อ่า มันกดไม่โดนแฮะ ไม่ก็ใส่ตัวนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ การกลายพันธุ์ ใส่ไปเลย เรียบร้อย แล้วก็ลองเร่งเวลาดูครับ ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่า แต่ว่า quest ก็ผ่านหมดแล้วนะครับ อาจจะตัดจบเหมือนเดิมนะ อืม น่าจะกลายพันธุ์ไม่ทันนะครับ ตัดจบก่อน โอเค อ่ะ จบแล้วนะครับ กลายพันธุ์ไม่ทัน แล้วก็จริงๆอ่ะ จากตอนที่แล้วคือผมไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อเว้ย คือแบบเนี้ยมันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ก็เลยไปหาข้อมูลมานะ เขาบอกว่ากดตัว K นะ ถึงจะไปได้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อในตอนที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ไป ทั้งหมดนี่มันคือความฝันอย่างนั้นเหรอ แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะ ตอนนี้ผมว่าผมออกจากถ้ำก่อนดีกว่า ผมก็ได้รีบวิ่งกลับบ้าน จนกระทั่งพบกับแสงสว่าง แต่ผมก็ต้องหยุดยืนอยู่อย่างนั้น เพราะว่าผมไม่เชื่อสายตาตัวเอง พวกต้นไม้ที่อยู่ต่อหน้าผม มันกลายเป็นพวกต้นเฟิร์น ซึ่งมันก็เป็นต้นไม้ที่ดูประหลาด เหมือนกับว่าผมได้เดินทางย้อนอดีตไป นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ย ผมถูกส่งมายังอีกโลกนึงเหรอ ผมก็ทำได้แต่ดูรอบๆเท่านั้น เอาแล้วครับ เหมือนว่าจะ หลุดมาต่างโลกหรือเปล่า เออ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เจ้านาวินนะครับก็บอกว่าอะไรนะกลับมาอีกครั้งแล้วเหรอ หลอกเล่นนะ <laughs> เขาบอกว่าเราก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำงานหนักมากนะ แต่มันยังไม่พอหรือเปล่า ต้องทำไปเรื่อยๆนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ย แมปก็ใหญ่ขึ้นนี่หว่า เออ อุ้ยต่อไปพูดถึงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ก็เป้าหมายของเราในครั้งนี้นะครับ ก็ให้กำเนิดไดโนเสาร์ขึ้นมานะ เอาแล้วครับมา ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แตกต่างกันไปนะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าสัดส่วนพื้นดินกับน้ำนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเท่ากันนะ ยังไม่ balance นะครับ น้ำยังมีนิดเดียวเอง ผมว่าเขาน่าจะให้ item เรามานะ เออ นี่ไง สามารถเอา item มาใส่ที่สล็อตนี้ได้นะครับ แล้วก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ในการใช้งาน อ่า เราได้เป็นก้อนเมฆขนาดเล็กนะครับ เป็นเมฆฝนขนาดเล็ก แล้วก็พระอาทิตย์นะ แสงพระอาทิตย์ ที่ได้มานะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นแม่น้ำนะครับ ทรัพยากรแม่น้ำ แม่น้ำเขาบอกว่าต้องอยู่บนพื้นดินที่ค่อนข้างเรียบนะครับ แล้วก็ความสูงหนึ่งนะ เอ่อ สามคูณสามด้วย โอเค เดี๋ยวลองดูดิ แม่น้ำ quest ก็ให้สร้างแม่น้ำนะครับ ถ้างั้น ผมว่าสร้างสัก เอ่อ แถบนี้แล้วกัน พื้นดินต้องยกขึ้นมาหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ครับ เออ เลเวลตอนนี้นะครับผม เลเวลสี่แล้วนะครับ เพราะว่าจากตอนที่แล้วนะ ไปจับพวกตัวแปลกๆมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่แม่น้ำ กดตัว เค เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ ยังไม่ได้กดใช้ ใจเย็น จะกดดูเฉยๆ อ่านี่ไง river โอเค กดไปครับ น้ำ อ๋อ คือเขาจะเจาะรูให้ก่อนนะ แล้วเราก็ต้องมาเกี่ยหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้น งี้ถ้าแบบสร้างสร้างลงมาตรงทะเลได้ไหม ต้องลองดูนะ อันนี้ลงมา โอเค อ๋อ แบบทำน้ำตกได้ด้วยนะครับ มีแม่น้ำมีน้ำตกนะ โห ปุ่มคำสั่งแบบเริ่มเยอะแล้วอะ เดี๋ยวลองสร้างต่อมาตรงนี้ดิ แบบต่อกันเลยอะ ได้ไหม แล้วก็ตรงนี้ขอแบบ ขึ้นมานิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ครับ เอ่อ ไอ้เจ้าอาซาสปิดอะไรนี่ต้องการอุณหภูมิน้ำที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ แล้วก็ต้องการ ไอ้ตัวไพกาเอียนะ ให้ได้ สองแสน กว่าเลยนะครับ อื้อหือ อย่างเยอะ เราก็เร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะต้องการตัวเนี้ย สองแสน กว่า ไปครับ เอามีสัตว์สูญพันธุ์เรียบร้อย เฮ้ย มีตัวใหม่มาครับ เดี๋ยวลองไปดูดิ อ้าว ดินแดนเริ่มมาแล้วนี่ เริ่มเป็นดินแล้วนะ ตัวอะไรมา อันนี้ต้นไม้ใหม่หรือเปล่า อ่า น่าจะใช่ครับ เป็นต้นไม้ชนิดใหม่นะ โห ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> แอสเตอร์ล็อกซิลอน โอ้โห ชื่อเรียกยากมาก <laughs> ยากเกิน มีอะไรใหม่อีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเร่งเวลาต่อ ตอนนี้ก็มีประมาณ สี่หมื่น นะนะ ต้องการตั้ง สองแสน กว่าเลยนะครับ จำนวนรถแฮะ ตัวนี้ยังสูญพันธุ์อยู่เลยนะ อโนมาโลคาลิสนะครับ สูญพันธุ์ไปแล้ว ตัวแมงดานี่ไปเป็นแสนแล้วนะครับ <laughs> อย่างเยอะเลย หรือว่ามันต้องใช้ไอเทมอะไรหรือเปล่าอ่ะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไอเทม อันนี้ small rain นะครับ อันนี้ก็แสงพระอาทิตย์นะ ขอดูได้อีกทีหนึ่งว่าต้องการเท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง เอ่อ ต้องการเอพาเกีย สองแสนกว่า เรียกแต่ละครั้งก็ชื่อไม่เหมือนกันเลยนะ <laughs> ดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหม เกิดที่ทะเลนะครับ ความสูงทะเล อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเอ็ด ก็ไม่น่าจะยากนี่หว่า แต่ว่าเกิดค่อนข้างช้านะครับ เกิดช้าไปนิดนึง ไอเทม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองใช้ความชุ่มชื้นดูแล้วกันนะครับ อันนี้แค่ลองเฉยๆนะ จริงๆไม่ไม่เกี่ยวกับตัวนั้นเลยนะครับ ลองใช้ตรงนี้ เอ่อ ตัว K ปุ๊บ แล้วก็เลือกไอเทม คือปุ่มมันบังคับยากหน่อยนึงนะเกมเนี้ย อ่ะเมฆฝนมาสิ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ อันนี้พวกต้นไม้ปะ ลองใช้ดู เขาบอกว่าจะฟื้นฟู เอช พี ให้พวก ต้นไม้ใบไม้นะครับ สองร้อย อืม ทะเล เอาเพิ่มแล้วกันถ้างั้น ดูมันน้อยไป <laughs> น้อยไปหน่อย อ่ะ ทะเลใหญ่ๆนิดนึง ตรงนี้ลงมาสิ โอเค อ่ะ เร่งเวลาครับไป คือแมงดาเยอะมากเลยตอนเนี้ย <laughs> แมงดาจะสองแสนแล้วนะครับ เยอะเกิน เออ ตัว quest เยอะขึ้นหน่อยครับ อาจจะเกี่ยวกับพื้นที่ด้วยนะ พื้นที่ทะเลอาจจะน้อยเกินไปเมื่อกี้ โอเค จะแสนหนึ่งแล้วครับ สวย หนึ่งแสน นี่นะ หนึ่งแสน โห ลดลงแล้วว่ะ เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่ม ตัวใหม่มาครับ ตัวใหม่มา อะไรมา ไปดูซิ เห็นแวบๆตรงนี้ ดูที่สารบัญดิ อ๋อ หน้าตาประมาณนี้ครับ แต่ผมหาไม่เจอนะ เออ เหมือนหอยอะ พวกหอย มีใครเห็นก็คอมเมนต์หน่อยนึงแล้วกันนะครับนะ ผมยังมองไม่เห็นเลย ไม่เจอหรือว่าจำนวนมันน้อยเกินไปหรือเปล่า เราแบบ มองไม่เห็น อ๋อ นี่นี่ไง โอเค มันจะขึ้นเครื่องหมายสีชมพูให้ โอเคครับ ไดโนทิส หอยนั่นเอง ไปต่อครับไป เอามีตัวใหม่มาอีกแล้วครับไปดูซิเป็นยังไง สายพันธุ์ใหม่ จะมีเครื่องหมายสีชมพูนะลอง เดินหาดู อืม มันคือตัวยังไงเนี่ยดูซิ อ่ะก็คือคล้ายๆปลาดาวเลยนะอันนี้ อันนี้เราเป็นหอยนี่คือปลาดาว ก็น่าจะอยู่ในน้ำนะครับ อ่าลองหาตามน้ำ อันนี้เนี่ยโหอยู่ก้นบ่อเลย แคปเจอร์เรียบร้อย มันคือปลาดาวนี่เอง ไปครับเร่งเวลาไปต่อ ตอนนี้จำนวนไอ้เจ้าตัวนี้ประมาณแสนแปดนะ ยังไม่ถึงสองแสนเลยนะครับพื้นที่อาจจะน้อยไป แสนแปดห้าแสนแปดเก้า ไม่ได้ครับแสดงว่าพื้นที่น้อยไปแล้วต้องไปเพิ่ม โหหญ้าขึ้นเต็มเลยแฮะ อ่ะลองประมาณนี้ครับให้เขาขยายเผ่าพันธุ์ให้เยอะขึ้น น่าจะได้แล้วมั้ง สองแสนเจ็ดเนี่ย มีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วครับ พาชินอทิสไหนไปดูซิ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ที่แม่น้ำนะเนี่ย พาชินอทิสก็เหมือนเป็นหอยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากเอ่อน้ำจืด โอเค เออว่าแล้วก็เดี๋ยวขยายน้ำจืดบ้างแล้วกันนะขยายแม่น้ำหน่อยนึง แม่น้ำยังไม่ได้ขยายเลย โอเค เนี่ยคือแบบต้องยกขึ้นยกลงนะถึงจะ ขยายได้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นโอ้โหสองแสนเก้าครับ ไปไปขึ้นไปขึ้นไป ต้องการสองแสนเจ็ดเลยนะ ได้ไหมโอเคขึ้นไปครับ มีตัวใหม่ๆอีกแล้ว ไหนดูซิ สัตว์ชนิดใหม่ เอ่อ ตัวนี้ตัวนี้ เหมือนคล้ายๆพวกบัวป่ะ เขาบอกว่าวิวัฒนาการมาจากตัว บารากวานาเทียนะครับ ถ้าเป็นคล้ายๆบัว ลองไปดูครับเป็นไง อันนี้นี่อยู่ข้างบนเลยโห เออเหมือนใบบัวเลยนะ นี่ก็มีดาวเพียบเลยครับ งั้นด้านหลังผมว่าสร้างเป็นภูเขาเพิ่มเติมก่อนดีกว่า ลองสร้างไว้ อ่ะสร้างภูเขาขึ้นมา อยากทำให้มันสวยๆแบบเขาบ้างอ่ะ <laughs> สร้างซะเรียบเลย เหมือนต้องแบบค่อยๆค่อยๆมาแต่งเอานะ ตรงไหนที่มันแบบ เออไม่เท่าเพื่อนก็ค่อยๆแต่งเอา แม่น้ำเดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน เอ้าพลังงานหมด โอเค ไปครับเรื่องเวลาต่อ อุ้ยไอตัวนี้เป็นล้านแล้วอ่ะ ตัวแมงดานะครับ นี่เป็นล้านแล้วอ่ะ อย่างเยอะเลย ตัว quest ก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะนะ เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มครับ จะว่าเล่นยากก็อาจจะยากไปนิดนึงนะครับเกมนี้นะ คือมันแบบ อืม ต้องพึ่งแบบกลไกธรรมชาติจริงๆอ่ะ บางทีเราดูไม่ทันนะครับ จำนวนไม่ค่อยเพิ่มเลยอ่ะตัวเนี้ย หรือพื้นที่เล็กไปอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> อ่ะขยายครับ ขยายเพิ่มทะเล อ่ะสักประมาณเท่านี้ครับ น่าจะแบบเยอะพอแล้ว เงื่อนไขเขาคือต้องการอะไรอ่ะ ขอเช็คอีกที อ่า ตัวนี้ อยู่ที่ very hot water นะครับ เอ้ยท่านก็ต้องลึกๆดิ ใช่ไหม คือต้องแบบลึกนิดนึงครับ ที่ตรงนี้ เพราะผมแบบขุดเป็นแต่น้ำตื้นนะ เออ เดี๋ยวขุดลึกหน่อย โอเค ลองดูครับมา ตรงกลางนี่ยังลึกเลย อ่านี่ไงจริงด้วยครับ ตามเงื่อนไขได้เป็น สองแสนห้าหมื่น แล้ว โอเคเรียบร้อย ตัวนี้เกิดแล้วครับ อัสตาพิส มาแล้ว ลองไปดูสิ เป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง ดูสิ เอ่อ อ๋อ เฮ้ย เริ่มเหมือนไอ้นี่เลยอะ ไอ้ปลาลิ้นหมา เออ ประมาณนั้นอะใช่ไหม <laughs> คล้ายๆครับ คล้ายๆ มีลูกดิ๊กได้ด้วยนะ ที่ลองไปดูดิ ต้องลองจับดูครับ หาจุดสีชมพู อ่า นี่ไง ซูมดูดิเป็นไง โอเค อ่ะ จับเลยครับ Capture นี่ เฮ้ย หน้ายิ้มด้วย <laughs> เหมือนปลาดุกเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เหมือนว่าตัวนี้นะครับจะเป็นปลานะ เริ่มมีแบบมีกามแล้วอ่ะ เออ โอเค ก็จะกินตัวไอ้ไพเกียกับ เอ่อ ไคโลเมดูซ่านะครับ กินสองอย่างนี้ quest ถัดไปก็ให้ทำอะไร ก็ให้เตรียมความพร้อมสำหรับตัวถัดไปนะครับ โอเค เราก็น่าจะได้แล้วมั้ง อ่ะ เร่งเวลาไปครับ น่าจะต้องรอจนกว่าจะเกิดอะนะ ไม่รู้ว่าสามารถเลื่อนได้หรือเปล่านะพวกนี้ หรือว่ามันจำกัดได้แค่แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสายพันธุ์เองเหรอ โอเค เหมือนจะมาแล้วครับ อันนี้นะ เป็นตัวใหม่ครับ ก็น่าจะเป็นนักล่านะ ตัวนี้เป็นห่วงโซ่อาหารครับ ชั้นบนสุด เออ นี่ไง เป็นแบบ Strong Predator เลยนะ ไปลองไปดูซิ เป็นยังไง อันนี้นี่ผมเป็นฝูงเลยครับ เดี๋ยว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 จับก่อนใจเย็น นี่ ฝูงแซลมอนนั่นเอง <laughs> ยังเป็นปลาตัวเล็กอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่ายังเป็น เอ่อ บนสุดนะ ณ ตอนนี้นะครับ ห่วงโซ่อาหารน่ะ โอเค เคสต่อไป เตรียมความพร้อมตัวถัดไปนะ ไปเรื่อยๆ โอเคมาแล้วครับ Autumn Fern คราวนี้เป็นพืชบนบกครับ ไปดูซิ Autumn Fern อ่ะตรงนี้ตรงนี้ Capture นี้ Autumn Fern เป็นพืชบนบกนะครับ อาศัยอยู่ที่เขตอบอุ่นนะ แล้วก็เดี๋ยวผมขยายทะเลเพิ่มแล้วกัน รู้สึกว่าทะเลต้องเยอะนะ มาขยายลงมาครับ ทะเลเยอะๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ ไดโนเสาร์จะมาไหมอะ <laughs> อี พี นี้ ตาม quest นะ บอกว่ามีไดโนเสาร์มาด้วยนะครับ อุ้ยปลาเกือบล้านตัวแล้วนะครับ ปลาเยอะมาก อ่ะมีสัตว์ใหม่มาครับ ไปดูซิ เออเหมือนจะได้มีแค่แปดสปีชีส์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออประมาณนั้นนะครับ เหมือนเกมนึงได้แค่แปดตัว ตัวใหม่มาเป็นยังไง เอ่อ เหมือนเป็นพวกปะการังหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเหมือนเป็นเห็ดครับ เป็นพวกตระกูลเห็ดนะ เชื้อรา อยู่ที่น้ำสะอาด โอเค อ้าวโห นี่เลย อันเบอร์เริ่มเลย <laughs> อยู่สักข้างบนเชียวครับ อ่า โพโตทักซิเตส นี่ อย่างใหญ่เลยครับ ความชุ่มชื้น ขอลองเพิ่มแล้วกันตรงนี้ เพิ่มได้ไหม อ่า จัดไปครับ เพิ่มไปเลย แสงแดด เดี๋ยวลอง ลองเผาฝั่งภูเขาเล็กนี่แล้วกัน เผาก็เผาไปอีก หรือไม่ก็มันอาจจะมีผลทั้งแมปก็ได้นะ อืม ไปครับ โห เห็ดขึ้นเต็มเลยครับ อ้าว ตัวใหม่มาอีกแล้ว ไปดูซิ สัตว์ชนิดใหม่ ไม่ใช่ให้เป็นต้นไม้เหรอ เป็นพืช ก็คล้ายๆบัวสีแดง <laughs> ประมาณนั้น ตอนแรกได้บัวสีเขียวมานะ นี่บัวสีแดง ไปต่อครับ เอาตัวใหม่มาอีกแล้ว โอ้โห มากันรัวๆเลย ช่วงหลัง ไวมาก เป็นตัวยังไง เอ่อ ปลาดาวเหรอ มีปลาดาวแล้วก็มีเป็นต้นไม้ด้วยครับ อืม ต้นไม้เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็หาตัวปลาดาวก่อนแล้วกัน อ่านี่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  อยู่ซะลึกเลย <laughs> แล้วก็ต้นไม้ อ่า ต้นไม้มาแล้วครับ ก็เริ่มเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วนะครับ จะเติบโตที่ดินที่ชุ่มชื้นนะ ดินเปียกแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างอบอุ่นนิดนึงนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ตัวใหม่มาครับ ไปดูซิ เอ่อ จุดสีชมพูตรงนี้ ด้านบน อ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เป็นพืชนะ พืชชนิดใหม่ เอ่อ เหมือนเริ่มเป็นพืชเลื้อยครับ พืชเถาวัลย์นะ เริ่มมาแล้วครับ เป็นป่าดงดิบแล้ว แต่ผมว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ อี พี นี้ รู้สึกว่าก็เริ่มนานเหมือนกันนะ <laughs> เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย